สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้มาเบิ่งฉากนี้ตายครับ เอ่อได้ปากบ่อหลายขั้นแล้วครับ ดิ้นหนีตายอย่างเดียวครับ นี่ ต้องหาทางแห่งไปให้รอดครับ คันมารอดครับพื้นขั้นนั้นไปแล้วครับปากบ่อครับปากบ่อ มันต้องไปเก็บค่าดินอยู่ <laughs> นี่ครับมันจะออกมาอีรอบนี้ครับนี่นี่ เบื้องน้ำมันก็แม่นมองนี่แล้วครับมันเนืด แต่ลบอยู่กับตายข้ามองนั่นดินน่วมมาละ อ้าว ดินนุ่มไม่เบิดเลยครับ หน้านี่ เขาหลอกไปแล้วครับ เขาหลอกไปแล้ว ไป ตัวนี้ เจ โอ แปด ซี ครับ เจ โฟ นะครับนี่เอา เฟื่องไทยกับ สิบ สิบ ซี หนึ่งครับนี่ อันนี้ก็เป็นกองร่องรอยของ แปด อี เนาะนี่ แปด อี มาถิ่มไว้ครับ เดี๋ยวสิไปเก็บเงินครับเจ้าของหน้าให้ครับนี่ปากบ่อครับนี่ ห้าสิบบาทครับถ้าเทตรงนี้ห้าสิบบาทครับ <coughs> ตัว แปด อี กับตัวนี้กับล็อกกี้ครับของ เอช แอล ล่วงครับมันล่วงตรงนี้ครับ เป็นฉากนี้ตายฮะหรือโหดครับ บนทางข้ามนั่นก็พอแห้งครับ ดินมันนิ่มมันเปียกครับ ตรงนี้มันต้องพาหน้าหลอกไป มาแล้วครับเดี๋ยวเบิ่ง แปด อี นี้ตายทีหนึ่งครับ โอ้คือกาซับเกียร์เนาะเจ้านาย โอ้เขาไปไกลครับเขาวิ่งอ้อมครับ เขาวิ่งอ้อมครับ เจ็ด อี ครับ เจ็ด อี พลังคอมมันเร็วครับ อ้าว เขามีมองพาแล้วบ่นี่อึบ โอ้ใจได้เกียร์สองไหม เกือบ รอดครับ อู้นั่นก็ข้ามตั้งแต่เส้นนนมาแล้วครับข้ามมาแล้ว เนี่ยครับเสียเบียร์เลียนเชิญ YouTube ทุกช่องครับเสียเบียร์เลียนเชิญนะครับมาครับมาเลยครับ มาดันได้ครับมาดันเหนืดครับ คุณคิดว่าทางไหนดีคุณมาครับ เสียงนะครับเสียงเสียงปานซื้อเลขครับ ปุ่นอันนี้หก เอช แอล สองขั้นเลยครับปุ่นไล่ด่ากันออกมาแล้วครับ อ้าวอ้าวอ้าวยานยาน ลักกี้ยานแล้ว โอ้เขาแลนออกมาทั้งคุณครับ แลนออกก็ต้องฟานมันนี่คือเราครับมาฟานมองเหนือคือเราครับ โอ้สับเกียร์แล้ว อยู่ อยู่ บ่อยู่ครับไปได้ครับเอาผ่าน รอดไปหนึ่ง นี่มาอีกแล้วครับพลังหีหมูครับ ขับด้วยหีหมูครับ เส้นนั้นก็เป็นคลื่นครับทางเส้นนั้นเป็นคลื่น อ๋อ อ๋อ อุ้ย อุ้ย นุ่ม วับ เกือบ โอ้ ไปรอดดีครับ มือนี้ไม่ต้องไม่ใช่ครับรอดรุ่นในมือนี้ครับต้องมีขั้นไหนขั้นหนึ่งนะครับ ตัวอย่างมันมีครับตัวอย่างมันมีครับ มาแล้วครับมาแล้วเสียงเลยวันนี้ มาแล้ว อุ่นเสียงฝ่าพามาแล้วครับ อุ้ย คันนี้ต้องหลบครับ โอ้ เออ อันนี้คันนี้ว่านิ่มนวลที่สุดในทีมงานนะครับ แบบกุ้มกิมกุ้มกิมเรื่อยๆครับ เออเออเออ โอ้โอ้ นี่ครับมันเปลืองน้ำมันตรงนี้ครับตรงดินหนืด แล้วก็แล่นอัดบ่ได้เนี่ยครับ อ่ะอีกรอบครับ เขาจะไปทางไหน เขาสิมดนี่สิอยู่ครับ อืม อือ เหยียบบรอด อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยเบาเบาเบา อย่าตื่นกล้องมานั่น นี่จะเปลี่ยนไหมล่ะเกียร์นั่น นั่นนั่นนั่น ไม่อยู่ครับไม่อยู่ครับไปอลาดเลย ผ่านครับผ่าน ผ่านแล้วผ่านเลยครับ รอดครับรอดรอดรอด เดี๋ยวมาเจอรถแรงที่สุดในทีมงาน คันนี้แรงที่สุดครับกระป๋องครับ เนื่องจากหยัง มันเป็นหัวตอนเดียวครับหัวมันหนัก เอ่อการย่นล้อครับ การย่นช่วงล้อก็มีส่วนครับล้อหลังย่นมาหน้าเยอะ หลักกะ เฮ็ดให้น้ำหนักหน้ามันบ่ค่อยกดครับ มัน balance น้ำหนักให้คือว่าน้ำหนักดินมันถิ่มมาหลังครับหน้ามันก็เชิด ในเมื่อล้อหน้ามัน มันบ่หนักมันบ่กดมันก็บ่ค่อยเป็นภาระสำหรับรถครับเพราะว่ารถมันขับเคลื่อนทางล้อหลัง ผ่านบ่นี่ อ่า อ่า ดูคิงนิ่ง ครับ ผ่านครับ แค่วแล้วไปเรียบร้อยครับ